สวัสดีค่ะ วันนี้แกะใบกันเนาะ แกะดอกมาหลายวันละ อันนี้หัวไชเท้านะคะ ตัดมาแล้วก็เผอิญว่าตัดสั้นไปนิดนึง ก็เลยจะหั่นเอาด้านนี้นะคะ ก็คือจะเอาตรงนี้เป็น อันนี้ตรงปลายใบแล้วกันนะคะ แล้วตรงนี้เป็นฐาน ก็ทำเป็นรูปใบดอกไม้เลยนะคะ นี่นะคะ เหมือนเราวาดรูปเป็นใบไม้ก็ได้นะคะ แต่ว่าหัวไชเท้าจะเป็นเส้นนิดนึง เวลาแกะแล้วก็ระวังหน่อยนึง มันจะทำให้เป็นเส้นไม่สวย นี่นะคะ ก็คือเลือก ถ้าจะเอาตรงนี้เป็นปลายก็ทำให้มันเรียวอีกนิดนึงให้สวยๆนะคะ นี่นะคะ ก็คือได้มาละ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทำตรงกลาง ขีดเส้นตรงกลางเลยนะคะ ตรงฐานนี้ก็คือให้ใหญ่กว่าตรงข้างบนนิดนึง ก็สตาร์ทจากข้างบนลงมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เลื่อนมาก็หักเข้ามาหนึ่ง เห็นไหมคะ เดี๋ยว แล้วก็ตัดออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือ นี่นะคะ พยายามทำให้โค้ง อันนี้ก็ตามมีดเลยค่ะ โค้งมาอย่างนี้ นี่ก็คือประมาณนี้นะคะ ทำใบหยัก นี่นะคะ เดี๋ยวหัดทำไปเรื่อยๆก็เส้นมันหยักอะค่ะ มันไม่สวยเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็คือพอทำไปเรื่อยๆเราก็รู้ว่าเราจะหยักเข้าตรงไหนอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือหักเข้ามาเยอะหน่อยก็ได้ค่ะ ก็คือช่วงนี้ก็ให้พอๆกันนะคะ นี่ก็พอๆกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะยังอยู่ในกล้องหรือเปล่า โอเค นี่นะคะ ก็กรีดเข้าไป หัวไชเท้ามันจะเป็นเส้นนะคะ ต้องระวังนิดนึง ไม่งั้นจะพัง ก็หาที่ลงอีกสักกรีดนึงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยแต่งตรงนี้ให้มันสวยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ได้มาแล้ว ถ้ายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เฉาะเข้าไปอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ดูมีรอยหยักเยอะๆนะคะ นี่เริ่มแรกเหมือนกันแล้วไม่ค่อยสวยก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นก็กะประมาณหาช่องลง ใบละ1ช่องก็ได้นะคะ ถ้าใบใหญ่ก็2ช่องก็ได้อย่างนี้ค่ะ ก็คือทำให้มันดูมีกลีบออกมาหน่อยนึง สวยนะคะ ตรงฐานจะเอาใหญ่ๆกว่า ตรงปลายนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเอาฐานตรงนี้ นี่นะคะ ทำออกรีๆนะคะ นี่นะคะ ได้1ใบแล้วนะคะ